เอาครับสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมสำหรับในตัวเลขของเรานะครับในคลิปนี้เฮาสิไปที่ เลขเด่นบนนะครับเนาะเลขเด่นบนทั้งหมดเนี่ยนะแปดสูตรเลยนะครับเนาะแปดสูตรทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับเลขเด่นบนในรอบนี้นะครับเนาะนะครับในงวดที่ผ่านมาเราออกฝันไปที่เลขเจ็ดเนาะนะครับผมในงวดที่ผ่านมาก็จะเป็นแบบนี้นะครับเราจะเทียบใส่กับล้านเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะครับเนาะนะครับในงวดนี้นะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับงวดที่ผ่านมาเนาะนะครับทั้งหมดแปดสูตรเราจะไปที่สูตรทั้งหมดนี้เลยนะครับทั้งหมดนี้นะครับเนาะนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับเนาะ สำหรับตัวเลขนะครับเนาะในชุดนี้นะครับก็คือเป็นเลขเด่นตัวนี้อันนี้เป็นเลขเด่นนะครับเด่นบนเนาะนะครับเด่นบนนะครับ เด่นบนแปดสูตรนะครับยังไม่ได้ลงให้เพื่อนๆแม้แต่สูตรเดียวนะครับไอ้ไอ้สูตรที่หนึ่ง สอง สามยังไม่ได้ลงนะครับเราลงให้แต่สูตรที่เจ็ดกับสูตรที่แปดนะครับเนาะ นะครับแล้วก็สูตร แล้วก็อีกสูตรใหม่นะครับสูตรใหม่นะครับที่เราลงให้เพื่อนๆไปก็คือ เด่นบนชนแล้วมาเนาะนะครับอันนี้เป็นเด่นบนนะครับเนาะเด่นบน นะครับเด่นบน เพื่อนๆบอกว่าสูตรนี้มันได้หกกับแปดมาสั่นเอ้ายังไม่ได้ลงให้เลยมันได้มันได้หกแปดศูนย์มาสั่นว่ายังไม่ลงให้นะยังไม่ได้ลงให้นะครับมันคนละสูตรนะครับคนละสูตรกันเด้อกับที่แอดลงให้นะครับมันคนละสูตรกันนะครับเดี๋ยวเราสิไปที่ทั้งหมดนี้นะครับเนาะสาม ทั้งหมดนี้เลยนะครับไปที่สูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ นะครับเราจะไปที่สูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่ก็จะเป็นสูตรที่หนึ่งนะครับ นะครับสูตรที่หนึ่งเราก็ตัดมาตั้งแต่งวดที่ยี่สิบห้าเลยนะครับเลขสามตัวนี้ก็จะเข้าทุกงวดเลย นี่นะครับการเดินของตัวเลขนะครับ เข้าทุกงวดเลยนะครับมีหลักร้อยอยู่สองงวดนอกจากนั้นก็เข้าสิบหน่วยทั้งหมดนะครับ จนมามาฮอดงวดล่าสุดนี้เนาะมาถึงงวดล่าสุดนี้นะครับ งวดล่าสุดนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะนี่นะครับในสูตรที่หนึ่งนะครับตัวนี้นะครับ นะครับการประมวลผลคือตัวนี้เนาะนะครับอันนี้เราก็เขียนสี่นะครับเราเขียนสี่เพราะว่ามันจะเยอะเนาะอันที่เขาคูณสี่นะครับคูณสี่คูณสี่นะครับ ก็สี่ครั้งนั่นละนะครับในการประมวลผลก็แบบนี้ในวันนี้นะครับเราการประมวลผลนะครับพอว่างตำแหน่งแบบที่เรียบร้อยเนาะก็ถูกต้องนะครับถูกต้อง หลักแสนนะครับหลักร้อยคูณสี่ หลักสิบบนนะครับสิบล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นร้อยสอง นะครับแล้วก็สิบสองสี่ครั้ง หน่วยสองสองครั้ง ร้อยสามสามครั้ง สิบครั้งที่สามบวกเก้าคงที่นะครับเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ บวกกันเลยนะครับเนาะแปดบวกหกเป็นสี่ สี่บวกเจ็ดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปดเป็นเก้า เก้าบวกสี่เป็นสาม สามบวกแปดเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดเจ็ดบวกเก้าได้หก ได้หกนะครับได้หกตัวนี้หก ไปอีกสองเป็นแปด ไปอีกสองเป็นศูนย์นะครับ จะได้หกแปดศูนย์นะครับเดินไปทีละสองแต้มหกแปดศูนย์นะครับ ได้หกแปดศูนย์นะสูตรที่หนึ่งนะครับหกแปดศูนย์เอาละนะครับเนาะ สูตรที่หนึ่งมาแล้วนะครับหก แปดแล้วก็ศูนย์ นะครับ ก็จะชนตัวนี้เลยนะครับชนหกนี่นะครับมันชนหกนะครับ ถ้ามันชนหกแบบนี้นะครับเนาะตัวนี้ สองสูตรนี้สำคัญนะครับสำคัญนี่สูตรนี้กับสูตรนี้ นะครับนี่ชนหกแล้วนะครับ เอาไปสูตรที่สองนะครับ นี่ก็จะเป็นสูตรที่สองนะครับ นี่จะเป็นสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สอง ในสูตรที่สองสูตรนี้นะครับก็เดินยาวคือกันนะครับเดินยาวยี่สิบงวดแล้วนะครับยี่สิบงวด เดินยาวยี่สิบงวดนะครับต่อไปก็จะเป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ เดี๋ยวงวดล่าสุดนี่นะครับเนาะได้ไปที่แปดเจ็ดหกนี่เนาะงวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบเอ็ดนะครับงวดต่อไปเนาะ แปดเจ็ดหกนะครับ เลขออกไปที่เก้าเจ็ดสองมาที่เลขเจ็ดครับ ตัวนี้มันเป็นตัวลดแต้มนะครับ ถอยหลังไปสามตัว ในงวดนี้การประมวลผลนะครับ สิบล่าง อันนี้ครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองนะครับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง หน่วยหนึ่งสองครั้งร้อยสองสามครั้งไม่มีค่าคงที่บวกกันเลยศูนย์เก้าสองครั้งก็เป็นแปดศูนย์บวกแปดก็ได้แปด แปดสามยี่สิบสี่นะครับแปดบวกสี่ได้สอง ได้สองนะครับตัวนี้ สองนะครับแต่มันถอยหลังนะครับสองก็จะเป็นหนึ่ง นะครับแปดเจ็ดหก สองหนึ่งศูนย์ นะครับได้สองหนึ่งศูนย์นะครับตัวนี้สองหนึ่งศูนย์อ่าสอง หนึ่งแล้วก็ศูนย์ นะครับ นี่นะครับสำคัญอีกแล้วตัวนี้สำคัญนะครับชนนี่นะครับ เนี่ยชนนี่ชนตัวนี้ด้วยนะครับชนตัวนี้เอาละนะครับผม เอาแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วนะครับเนาะมาแล้วนี่ครับเป็นหลักร้อยหรือไม่เอ้ยนะครับเนาะหลักร้อยเป็นเลขศูนย์นี่สวยเลยนะครับเนาะ นะครับหลักร้อยเนี่ยมาเลยนะครับหลักร้อยนะครับ สูตรที่สามนะครับนี่เป็นสูตรที่สามนะครับสูตรที่สามตัวนี้นะครับใช้ครั้งที่สี่นะครับสิบล่างร้อยสี่หน่วยสี่บวกหนึ่งนะครับ เดินแบบนี้เนาะนะครับเดินมาแบบนี้ งวดที่ผ่านมานี่หลุด หลุดนะตัวนี้นะครับหลุด วันนี้หลุดนะครับหลุดตัวนี้นะครับเก้าเจ็ดสองไม่มีนะครับ สำหรับในงวดนี้จะชนไหมนะครับอันนี้ครั้งที่สี่นะครับ สิบล่างร้อยสี่หน่วยสี่ศูนย์บวกสามได้สามบวกสามเป็นหก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ดนะครับได้เจ็ด ตัวนี้ได้เจ็ดนะครับ เจ็ดนะครับ เดินหน้านะครับเจ็ดไปอีกหนึ่งเป็นแปดไปอีกหนึ่งเป็นเก้านะเจ็ดแปดเก้า ไปคนละทางเลยนะครับเนาะเจ็ด แปดเก้า เลขสามสูตรนี่สำคัญสำคัญนะครับถ้าเราจะจับสามสูตรนี่มันจะชนกันที่แปดกับศูนย์นะแปดกับศูนย์ นะแปดแล้วก็ศูนย์นะครับ ต่อไปนะครับไปที่สูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ตรงไหนเอ่ยสูตรที่สี่ สูตรที่สี่นะครับเนาะ ไปสูตรสามตัวสูตรที่สี่นะครับ สูตรที่สี่คือตัวนี้นะครับ ใช้เลขสองหลัก นะครับอันนี้ก็เดินไปสามเดินไปทีละสองสองแต้มสามตัวนะครับ ใช้หลักสิบล่างกับหน่วยล่างบวกกันนะครับได้เท่าไหร่ก็ไปทีละสองก็จะเป็นคู่คี่เหมือนกันนะครับแล้วการเดินของตัวเลขนะครับก็จะเข้าสามหลักนะครับเข้าสามหลัก นะครับก็จะมีร้อยสิบหน่วยเลยนะครับเนาะแต่นะครับเนาะก็จะมีหลักร้อยอยู่ในงวดนี้นะครับแล้วก็มานะครับ แล้วก็มีหลักร้อยสองงวดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะเลขหลักร้อยก็มีอยู่แต่น้อยนะครับน้อยนะครับเนาะส่วนมากก็จะเข้าสิบหน่วยนะครับงวดที่ผ่านมาเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับมาสองตัวเลยนะก็ยังมีหลักร้อยติดมาอยู่นะนี่นะครับ เจ็ดกับเก้านะครับ เจ็ดเก้าสองนะครับ แต่ตัวนี้เป็นหนึ่งซะถ้าเจ็ดเก้าสองนี่ตรงตัวเลยนะครับตัวนี้ สำหรับในงวดนี้นะครับก็ใช้สองตัวนี้ ศูนย์ ศูนย์กับสองเนี่ย ศูนย์กับสองบวกกันนะครับก็จะได้สอง นะครับ สองก็ไปอีกสองก็เป็นสี่ไปอีกสองก็เป็นหกสองสี่หกสำคัญนะครับตัวนี้สองสี่หก สูตรที่สี่นะครับได้สอง สี่แล้วก็หก มีหกอยู่สามตัวละอ้าวมีหกเออหกนะครับหกหก นะครับหกหกเนาะแล้วก็หก แปดก็มีสองศูนย์มีสองนะครับต่อไปสูตรที่ห้านะครับเนาะ นะครับนี่ก็เป็นสูตรที่ห้านะครับ สูตรที่ห้าตัวนี้นะครับเนาะนะครับ เข้าสามหลักเหมือนกันนะครับตัวนี้เลขเข้าสามหลักมีสะดุดหนึ่งงวดนะครับในสูตรนี้ ครับหนึ่งสี่ห้านี่นะครับนะครับไปแต้มหนึ่งนะครับ แล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับในงวดที่ผ่านมานี่มาที่หลักร้อยนะครับเก้านะครับมาที่หลักร้อย ได้เก้าสี่ห้านะครับงวดที่ผ่านมางวดนี้นะครับการประเมินผลหลักแสนหลักหมื่นสิบล่างหน่วยล่างนะครับบวกหนึ่งคงที่แปดบวกเจ็ดเป็นห้าห้าบวกศูนย์เป็นห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเจ็ดบวกหนึ่งได้แปดนะครับแปดนะครับตัวนี้แปด แปดนะครับ แปดบวกสี่นะครับ เอ้ยแปดบวกห้านะครับ บวกห้านะครับ บวกห้าบวกหนึ่งนะ แปดบวกห้าก็เป็นสาม ไปหนึ่งเป็นสี่นะครับ แปดสามสี่นะครับแปด สามสี่นะครับ นี่นะครับเนาะ ออกมานี้นะต่อไปนะครับสูตรที่หกนะครับ สูตรที่หกนะครับ นะครับสูตรที่หกนะครับมีเลขสองตัวนะครับในชุดนี้มีเลขสองตัว งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับแปดนะครับ นะครับในเลขชุดนี้ งวดที่ผ่านมาได้เจ็ดกับแปด เจ็ดมาหลักสิบนะครับงวดนี้ประมวลผลออกมาได้ศูนย์กับหนึ่ง หลักแสนสองครั้งก็เลขแปดสองครั้งเป็นหกหกบวกหนึ่งเป็นเจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะครับศูนย์ไปอีกหนึ่งเป็นหนึ่งนะครับศูนย์หนึ่ง เพราะสูตรนี้มีสองตัวนะครับได้ศูนย์กับหนึ่งศูนย์ กับหนึ่ง นะครับ นะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับชุดนี้เอาลงให้เพื่อนไปแล้วนะชุดนี้ นะครับ ลงให้เพื่อนไปแล้วชุดนี้นะครับ ก็คือเป็นสูตร สามตัวสองสูตรนะถ้าไม่ชนจับคู่นะครับในชุดนี้เนาะนะครับ เป็นสูตรพิเศษนะครับชุดนี้เป็นสูตรพิเศษ นะครับก็สูตรพิเศษนะครับตัวนี้สูตรพิเศษเราลงให้ไปแล้วนะ สูตรพิเศษนะครับสูตรที่หนึ่ง ในเลขสูตรพิเศษสูตรที่หนึ่งสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองไม่ชนจับคู่นะครับนี่นะครับเนาะมันจะเข้าสิบหน่วยอย่างเดียวนะครับ ในงวดที่ผ่านมาสามห้าเจ็ดตัวนี้นะครับมันก็จะได้ไปที่ตัวนี้นะครับสำหรับงวดนี้ได้หนึ่งสามห้านะครับหนึ่งสามห้านะครับ หนึ่งสามห้านะครับตัวนี้หนึ่ง สาม ห้า นะครับแล้วสูตรพิเศษสูตรที่สองนะครับสูตรพิเศษสูตรที่สองตัวนี้ นะครับ ก็เข้าสิบหน่วยเหมือนกันนะครับตัวนี้ในงวดที่ผ่านมาในศูนย์หนึ่งสองมาที่สองวันนี้แปดเก้าศูนย์นะครับ วันนี้ได้แปดเก้าศูนย์ลงไปแล้วเนาะแปดเก้าศูนย์สูตรที่แปดนะครับแปด เก้าศูนย์เพราะฉะนั้นนะครับเลขชุดนี้นะครับเนาะจะมีเลขศูนย์อยู่ประมาณสักสี่ตัวหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่ นะครับหนึ่งสองสามสี่เลขทั้งหมดนี้หนึ่งสอง นะครับสาม เลขสามสูตรนี้นะครับ สองสูตรนี้ เลขมันจะไปทั้งสามหลักนะครับ นะครับเด่นตัวที่หนึ่งก็จะเป็นศูนย์เลยนะครับนะศูนย์ ตัวที่หนึ่งนะครับมันมีสี่สูตรนะครับ หนึ่งสองสามสี่ต่อไปนะครับหกมีกี่ตัวหกมีหนึ่งสอง นะหกมีสองนะครับหกมีสองแต่สำคัญสามสูตรนี้ สามสูตรนี้นะครับ สูตรที่หนึ่งสูตรที่สองสูตรที่สามนะครับ นะครับถ้ามันชนนะครับนะถ้ามันชนตัวนี้นะครับ มันไม่มีสามนะครับอยู่นี่ไม่มีสาม มันมีหกตัวเดียวนี้นะครับมีหกตัวเดียวตัวนี้นะครับหกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ตัวที่มี หกเนี่ยมีสองมีสองสูตรหกสองนะครับหกสองแปดมีหนึ่งสองสามสี่นะแปดนะแปด หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ก็จะเท่ากันนะครับ แปดกับศูนย์นี่เท่ากันนะครับดีกรีเท่ากันมีสี่ตัวเท่ากัน นะครับสี่ตัวเท่ากันเนาะ ตัวนี้สี่ ตัวนี้ก็สี่เอาสี่ต่อสี่นะครับเนาะ ดีกรีเท่ากันนะครับ ดีกรีเท่ากันเพราะนั้นนะครับในตัวเลงนะครับเราจะเลงไปที่เลขแปด เพราะว่าเลขแปดมันไปชนกับสูตรนี้นะครับสูตรที่มาจับคู่กันเนี่ยแปดสามเนี่ยนะครับ แปดหนึ่งแปดสามแปดห้าเนี่ยเลงไปที่เลขแปดศูนย์ตัวนี้นะครับมันก็ชนสองสูตรแต่เราคาดการณ์นะครับในเลขวันนี้นะครับเนาะตัวนี้นะครับ ถ้าไปดูสูตรตัวนี้สูตรที่สองสูตรพิเศษตัวนี้มีเข้าหลักร้อยอยู่หนึ่งครั้ง นี่ครับ มีเข้าหลักร้อยเฉพาะหลักร้อยเลยไม่มีหลักอื่นนะครับเนาะเข้าหลักร้อยอันนี้ก็มีสิบหน่วยสิบหน่วยสิบหน่วยนะครับ มาสิบหน่วยนะครับมาสิบหน่วยอย่างเดียวนะครับ มีอยู่งวดหนึ่งก็คือเจ็ดศูนย์หกนี้มาหลักร้อยนี่นะครับเนาะ มาหลักร้อยนะเลขเจ็ดตัวนี้มาหลักร้อย เพราะฉะนั้นนะครับการคาดการณ์ของเราในวันนี้เลขศูนย์ตัวนี้น่าจะอยู่หลักร้อยนะครับเลขศูนย์ตัวนี้ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเนาะ ตัวนี้มีโอกาสที่จะเข้าหลักร้อยสูงมากตัวนี้นะครับ แต่ตัวนี้มีแฉลบไหมมีแฉลบไหม หนึ่งสามห้ามีไหมตัวนี้ไม่มีแฉลบเลยเดินตรงนะครับในสูตรนี้ นะครับยี่สิบห้างวดเดินตรงนะครับ เดินตรงเข้าหลักสิบยาวเลยตัวนี้เข้าหลักสิบยาวเลย มีหลักหน่วยเจ็ดศูนย์หก แล้วก็มาหลักสิบอีก มีหลักสิบอยู่มีหลักหน่วยเพียงงวดเดียวแล้วจากนั้นหลักสิบทั้งหมดนะครับ ในชุดนี้หนึ่งสามห้านะครับ หนึ่งสามห้านะครับนะครับตัวนี้หนึ่งสามห้าเพราะฉะนั้นนะครับเนาะ เลขตัวต่อไปนะครับ เลขสองนะครับเลขสองหนึ่งสอง มีสองตัวหนึ่งมีหนึ่งมีสองมีสาม หนึ่งสองสามนะครับ มีสามตัวนะ นะครับหนึ่ง สองแล้วก็สาม นะครับหนึ่งนะครับมีสามตัวเอ้าประกาศ หนึ่งนะครับมีสามตัว นะครับมีสามตัวนะครับ นี่นะครับเนาะในเลขชุดนี้ สามกับหกล้านเปอร์เซ็นต์นะครับสามกับหก แต่ตัวสามสูตรนี้ตัวที่ชนก็คือหกสำคัญเลยตัวเราเนี่ยนะครับเราจะเล็งไปที่หกแต่ในหกตัวนี้มายืนยันด้วยสูตรที่สี่นะครับสูตรที่สี่ตัวนี้มีสองตัวนะสี่ สี่มีหนึ่งตัวมีสองตัวสี่มีสองตัวเจ็ดมีหนึ่งตัว พวกนี้ก็จะมีไม่เยอะนะครับสามนี่ก็จะมีอยู่เพียงตัวเดียวตัวนี้ แต่สูตรนี้มันเป็นสูตรที่ พิเศษนะเป็นสูตรพิเศษนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเนาะในเลขชุดนี้ทั้งหมดเนี่ยนะครับในเลขเด่นบนตัวนี้นะครับ เราจะให้เลขศูนย์กับแปดเนี่ยนะครับเนาะไปสำคัญที่หลักร้อยเลยครับ สำคัญที่หลักร้อยเนาะนะครับสำหรับเลขในชุดนี้ เราจับออกมาแล้วนะครับมีสี่กับสามนะครับตัวที่มีสามมีอีกไหมนะครับมีสาม มีหกนี่มีสองนะหกมีสองแต่มันอยู่ในสูตรที่สำคัญนะครับ หก นี่นะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับแล้วก็หก มันชนตัวนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหกเป็นตัวสำคัญอีกตัวหนึ่งหกนะครับ ตัวหกนี้นะครับอยู่จุดสำคัญ นะครับต่อไปสามนะครับสามมีตัวเดียวสามมีตัวเดียวนะ นะครับหกนี้อยู่ในจุดสำคัญเนาะอยู่ในสองจุดนี้ นะครับจุดนี้แล้วก็จุดนี้นะครับ สี่ก็มีสองตัวแต่ไม่มีตัวชนในล้านเปอร์เซ็นต์เนาะไม่มีตัวชนในล้านเปอร์เซ็นต์หกนี้มีตัวชนในล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ศูนย์ก็มีอยู่สี่ตัวแปดมีสี่ตัว ห้านะครับห้ามีหนึ่งตัวเท่านั้นนะครับห้า ห้ามีอยู่เพียงหนึ่งตัวเพราะนั้นแปดศูนย์หนึ่งหกถ้าแปดศูนย์หนึ่งหกนะครับเลขเด่นบนในชุดนี้นะครับเราจะไปที่หลักสิบหลักหน่วยนะครับ นะไปที่หลักสิบนะครับแปด ศูนย์หนึ่งหก แปดศูนย์หนึ่งหกนะครับมีไหม มีแปดนะครับ มีแปด มีศูนย์ มีหนึ่ง หกไม่มีนะครับ ตัวรองนะครับ เพราะนั้นนะครับในตัวเลขเราจะได้ไปที่ ห้าตัวนะครับ จะได้ห้าตัวนะครับ ในหลักสิบนะครับ เด่นไปที่เก้า กับห้า สองตัวนี้ ตัวรองก็ศูนย์ หนึ่ง แปดนะครับศูนย์ หนึ่งแล้วก็แปด ในหลักสิบจะมีเลขห้าตัวนี้นะครับ เราจะได้มาห้าตัวนะครับหกไอ้เก้าห้าศูนย์ หนึ่งแล้วก็แปดนะครับ หกไม่มีนะครับ แล้วก็ถ้าไปที่หลักหน่วยนะครับเนาะ แปดศูนย์หนึ่งหกนะครับ แปดศูนย์หนึ่งหกนะครับแปด ศูนย์ หนึ่งแล้วก็หกนะครับ จะมีแปดนะครับ ศูนย์หนึ่งไม่มีมีแต่หก ถ้างั้นนะครับเนาะหลักหน่วยก็จะได้สี่ตัวนะครับ หลักหน่วยได้สี่ตัวนะครับสี่ตัว สามเก้าหกแปด หลักหน่วยนะครับ มีสี่ตัวนะครับ นะครับจับออกมานะครับเนาะก็จะเป็น เก้าห้าศูนย์หนึ่งแปดเป็นหลักสิบหลักหน่วยก็จะแปด ได้ไปที่สามเก้าหกแปด ตัวที่ชนเนาะ นะครับหลักหน่วยสามเก้าหกแปดนะครับได้สี่ตัวนะครับ หลักหน่วยนะสามเก้าหกแปดเอานะครับผมสำหรับในตัวนี้เนาะหลักสิบนะครับห้าตัวเก้าห้าศูนย์หนึ่งแปดหลักหน่วย สามเก้า หกแปดนะครับ ในเลขตัวนี้เนาะนะครับผมสำหรับเลขเด่นนะครับ เอานะครับผมไหนเดี๋ยวจะมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งเนาะจะมาเคลียร์อีกรอบหนึ่งยังไงก็ดีนะครับเนาะเราก็ยืนไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์ ยืนไปที่ล้านเปอร์เซ็นต์ตัวนี้เราน่าจะนะครับคิดว่าน่าจะเป็นเลขไปที่หลักร้อยมากกว่านะครับ ในชุดนี้นะครับน่าจะเป็นหลักร้อยมากกว่านะครับทั้งหมดนี้นะครับผมเอาสำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะเลขเด่นบนเราได้มาที่ตัวสำคัญนะครับจะมีอยู่เพียงสองตัวนี้นะครับก็คือศูนย์ แล้วก็แปด แต่แปดตัวนี้มันมาชนตัวนี้เนาะเนี่ยมาชนตัวนี้ตัวที่จับคู่กันสองตัวนี้ นะครับน่าจะเป็นแปดสามนะครับแปดสาม แปดห้า แปดเก้านะครับประมาณอยู่ประมาณนี้สำหรับในตัวเลขในชุดนี้เอาสำหรับในคลิปนี้นะครับผมเนาะอาจจะเพียงเท่านี้นะครับเด่นบนนะครับเนาะเด่นบนทั้งหมดแปดสูตรนี้ตัวสำคัญมาที่แปดกับหกนะครับแต่ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้สำคัญนะครับเราน่าจะให้ไปที่เลขหกเลยนะครับ เลขเด่นในงวดนี้นะครับ น่าจะอยู่ในหลักหน่วยนะครับเลขหกตัวนี้นะเลขหกนะครับเพราะว่ามันชนล้านเปอร์เซ็นต์แล้วก็ชนสูตรที่หนึ่งด้วยสองตำแหน่งนี้สำคัญนะครับ มีสูตรยืนยันอยู่เพียงสูตรเดียวก็คือสูตรที่สี่นะครับไปที่เลขหกนะครับผมเนาะสำหรับในคลิปนี้แค่เพียงเท่านี้ลาเปิดไปเลยสวัสดีครับ